รวมคลิปฮ่าฮ่าจุ่นกับแฟน เมื่อแฟนบอกว่าจะลดน้ำหนัก ที่รักกินข้าวกัน ไม่จะลดน้ำหนัก โอเค โอ้โห น่ากินชะมัดเลย จุ่นก็รู้สึกว่าฉันอ้วนขึ้นใช่ไหม เปล่านี่แต่เมื่อกี้อ่ะฉันบอกว่าฉันจะลดน้ำหนักไง แล้วแล้วทำไมเธอไม่ห้ามอ่ะ ก็เธอบอกว่าจะลดน้ำหนักไม่ใช่หรอ แล้วเราจะห้ามได้ไง ก็เธออ่ะไม่รักฉันแล้ว และฉันไม่รักเธอยังไง ที่เพื่อนฉันอ่ะจะลดน้ำหนัก แฟนเขายังบอกไม่ต้องลดเลย เขายิ่งชมว่าน่ารักอย่างงู้นน่ารักอย่างนี้ ไม่ต้องลดแล้วแบบนี้ดีอยู่แล้ว และที่ฉันน่ะเธอไม่ห้ามบ้างเลยเหรอคำพวกนั้นมันเฟกแต่อย่างน้อยเขาก็พูดไง แต่เธอไม่เคยพูดเลย ไม่แคร์กันแล้วใช่ปะใช่สิ โอเค ที่รักไม่อ้วนเลย แล้วมาพูดตอนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ และสรุปจะกินไม่กิน ไม่กินจะลดน้ำหนัก บางอย่างผู้หญิงทำได้แต่ผู้ชายทำไม่ได้ ที่รักดูรูปนี้สิโอ้ยน่าเกลียด น่าเกลียดตรงไหนเธอจะไปเข้าใจอะไรล่ะ ที่รักดูรูปนี้ดิ น่ารักดีเนาะ ลบ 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 ที่รักเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้ ไปแอบถ่ายตอนไหน เมื่อคืนไง ถ่ายทำไม ก็เห็นว่าน่ารักดีอ่ะ น่ารักตรงไหน เอาโทรศัพท์มา ฟ้องแม่แน่ เมื่อมีแฟนหึงเก่ง ที่รักไปบ้านเพื่อนแป๊บนึงนะ อ้าวไปไหนอะวันเกิดเพื่อนไง วันเกิดเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิง ผู้หญิง ไว้ใจได้เพื่อนเก่าเราเอง แค่แวะเอาของขวัญไปให้อ่ะ แล้วก็รีบกลับแล้ว แล้วทำไมไม่พาฉันไปด้วย ก็เธอไม่สบายไม่ใช่หรอ งั้นเอาไลน์ยายนั่นมา โอเค แล้วก็เอาชื่อ IG Facebook TikTok WeChat WeTalk Twitter YouTube Email Shopee Lazada และ ไอ ดี อาร์ วี ของยายนี่ด้วย ทั้งที่อยู่พาสปอร์ต ทะเบียนรถทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนอายุเท่าไหร่ทำอะไรที่ไหน บอกมาให้หมด ผิวสีอะไรผมสั้นผมยาวรู้จักกันนานแค่ไหน
ฉันไม่ไปแล้ว
และแอบชอบกันไหมยายนี่ทำงานอะไรมีแฟนหรือยังและยายนั่นชอบเธอหรือเปล่า
ฉันไม่ไปแล้ว
และเมื่อก่อนเคยแอบชอบกันไหม เพื่อนเขาเป็นคนยังไง อกหักหรือเปล่า สวยกว่าฉันไหมสูงเท่าไหร่ เอวเท่าไหร่ เอวเล็กกว่าฉันไหมหน้าอกเท่าไหร่
โอ๊ ยฉันไม่ไปแล้วโว้ย
วันเกิดมีผู้หญิงไปกี่คน และขี้เมาไหม
ฉันไม่ไปแล้ว
เมื่อพูดเรื่องแฟนเก่ากับแฟน เฮ้ยที่รักใช้ลิปสติกเหมือนแฟนเก่าเราเลย ผู้หญิงชอบใช้แบรนด์นี้กันเหรอ นี่เราคบกันอยู่ไม่ใช่เหรอ อย่ามาพูดถึงแฟนเก่าได้ปะรู้ปะมันน่าโมโห ขอโทษขอโทษที่รัก ฉันไม่ได้ตั้งใจต่อไปนี้ใครก็ห้ามพูดถึงแฟนเก่าโอเคป่ะ เออ โอ้โห ที่รักจ๋าวันนี้สวยมากเลยอะสวยยังไงก็สู้แฟนเก่าเธอไม่ได้หรอก ก็บอกแล้วไงห้ามพูดถึงแฟนเก่าอะ เธอสองคนไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้อยู่แล้ว ก็ใช่สิฉันสู้เขาไม่ได้หรอก สู้ได้ดิ สู้ไม่ได้ สู้ได้ สู้ไม่ได้ ไม่เห็นจะมีอะไรสู้ได้เลย เออสู้ไม่ได้ แกว่าไงนะ ตาย เมื่อผู้หญิงหาเรื่องทะเลาะ ที่รักงอนอะไรอีกแล้วเนี่ย อีกแล้วเหรอ หน้าจอใช้รูปผู้หญิงคนอื่นยังมีหน้ามาถามอีกว่างอนอะไร แค่เป็นรูปคุณรัตนาเฉยๆ งี่เง่าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย งี่เง่าเกินไปน่ะเหรอ ก็ยอมใช้รูปใหญ่นั่นแต่ไม่ยอมใช้รูปฉันน่ะ เออได้ได้ได้เปลี่ยนให้ก็ได้ อ่ะดูดิ ไม่ดูไม่ดูไม่ดูไม่อยากดูอ่ะ ต้องรอให้บอกก่อนถึงจะเปลี่ยนรูปให้ใช่ไหม และเปลี่ยนตอนนี้จะมีประโยชน์อะไรล่ะ เธอลืมไปแล้วเหรอ รูปหน้าจอของเธอ ก็มีรูปผู้ชายคนอื่นเหมือนกันน่ะ นี่รูปใครเธอดู ลุงตู่ไง โอ้โหรสนิยมของเธอนี่แปลกๆเนาะ อย่ามาว่าลุงไอดอลฉันนะ จะต้องเรียกว่า คุณลุงตู่สุดหล่อสุดที่รักของฉัน ฮะฮะฮะ คำพูดผู้หญิงเชื่อถือไม่ได้ ที่รักถ้าวันหนึ่งเราทะเลาะกันน่ะ ง้อเขาด้วยนะ แค่กอดกอดกันก็หายแล้ว ได้สิจ๊ะที่รัก ช่วยหยิบลิปสติกให้ฉันหน่อยสิ ได้สิจ๊ะ อ้าวเฮ้ย แกบ้าปะเนี่ยเพิ่งซื้อเมื่อวานยังไม่ได้ใช้เลย โถขอโทษที่รัก มามะมากอดกัน กอดกอดนะ กอดบ้านแปะแกสิ เมื่อฉันเป็นพ่อบ้านใจกล้า ฮัลโหล ถึงแล้วแค่นี้ก่อนนะ นี่กี่โมงแล้ว ไปไหนมา อะไร ก็แค่ไปเที่ยวกับเพื่อนเอง แฟนเก่าเธอไปด้วยใช่ปะ ใช่ แล้วไง รู้ไหมว่าเราเป็นห่วงอะทุกครั้งที่เธอออกไปเที่ยวอะโทรไปก็ไม่รับไลน์ก็ไม่ตอบ แล้วทำไมจะต้องให้เราเหรอทั้งคืนเนี่ย แล้วใครให้เธอรอ และใครให้เธอเข้าบ้าน อย่าท้าทายอำนาจมืด ที่รักใช้เงินน้อยๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ดูคนอื่นเขาดิ เขาประหยัดเงินกันทั้งนั้น ก็ไปอยู่กับคนอื่นสิ นี่มันเรื่องของฉัน แกคิดว่าแกดีมากเลยเหรอ ไปดูคนอื่นดิ ว่าเขาใส่ใจแฟนกันทั้งนั้น งั้นก็ไปอยู่กับคนอื่นดิ งั้นขอโทษ ไม่เป็นไร ความรักอ่ะมันเป็นเรื่องคนสองคน ถ้าเรายอม ถ้าอยากซื้อของขวัญให้แฟนซื้อเลยไม่ต้องถาม ที่รักวันเกิดอยากได้อะไรหรอ เอาเลือดในหัวแกนะสิ อย่ามาถามคำถามเกรงใจแบบนี้ก็พูดได้แค่อะไรก็ได้ไหมแพงไปตูก็เกรงใจ ถูกไปตูก็ซื้อเองได้ ให้แบบเซอร์ไพรส์ไม่ได้หรือไงกันปึกแท้ อ๋อ อะไรก็ได้จ้ะที่รัก จนซื้อกระเป๋าให้เอาป่ะ ขอให้พระลงโทษแกอย่างหนัก แกทำอะไรพระย่อมรู้ดี และใครจะกล้าพูดเอาละฟะ จะให้ก็ให้ ไม่ให้ก็ใส่หัวไป ไม่เป็นไรจ้ะที่รัก โอเคจ้ะ อืม สุดยอด เป็นอะไรเหรอ ไม่เป็นไร โอเค จ้า เมื่อแฟนตายแล้วลืมล็อกโทรศัพท์ ทำไมที่รักฉันจะต้องรีบตายด้วย ฉันจะอยู่กับใครถ้าฉันไม่มีคุณอยู่ ฉันจะใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง กลับมาเถอะที่รัก หือสิ่งอะไรน่ะ เอาเฮ้ย ชิบหายละ ตูลืมล็อกโทรศัพท์ เอาไงเนี่ย อืม ใครทักมา สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ย รีบเข้าล่าก่อนดีกว่า วับ โชโอ้ย นี่แน่นี่แน่ หืม แกตอแหลฉัน อุ้ย รีบเข้าล่างชวบ งั้นแกตายไปจริงๆซะเถอะ ไอ้แฟนชั่ว นี่แน่ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย